โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
หนูจะเอาราคาเท่าไหร่แสนหกก็คือถ้าถ้ามีคนต่อก็ไม่เอา ยืน
ใช่ แต่ถ้าเพิ่มก็ดีค่ะ
โอเคแสนหกนะ โอเค
แต่ถ้าเพิ่มพี่ก็เอาไปเลย
งั้นเพิ่มดีกว่าเอาเป็นเพิ่มดีกว่าประมาณแสนแสนหกห้าพันไม่ครับขายให้
ไม่เอาค่ะ
โอ้โห
นั้นไม่ให้ขายละ
โอเคครับเอาเอาเดี๋ยวหนูมาขายหลังเที่ยงคืนมันจะไม่มันจะไม่ออกเอานะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ peak time คนแน่นเลยครับ บ่ายๆอย่างเงี้ยบ่ายๆก็แน่นครับ
หนูว่าบ่ายๆคนน่าจะซื้อเยอะค่ะ พี่ทำ
คนเบ ไอ้นี่ปุ๋ยกันเยอะมากไป หมดรูปแล้วครับไป
เย้กว่าพี่เขียวจะได้นอน
จริงๆพี่ไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแบบเพลียขนาดนั้นครับ พี่ แค่ว่าจะไปพักประมาณนี้ พรุ่งนี้จะได้ฟิตฟิต
ฟิตฟิตพรุ่งนี้พี่เขียวจะมาตอนไหนคะ
ป่า พรุ่งนี้เหรอครับประมาณค่ำๆครับ
ยังเต็มเลย
เออมาไอ้นี่เหรอ ประมาณบ่ายๆนั่นแหละครับ
ฮะ ไหนบอกว่าว่า ว่ามาแบบว่าเบลผมไม่มาบ่ายบ่าย
พี่เข้ามาแบบ
แบบว่ามานานๆทีไม่ปกตินะคะ
ไม่ครับแบบว่าเข้ามาเปิดไอเนี่ยครับ power pub แล้วก็ เข้ามาจุ่มครับ
เหม่องั้นเหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อ แต่ก็นานนะคะ พี่อยู่นานจัง
ไม่นานครับไม่นาน
นานค่ะ
ไม่นานครับพี่แบบว่าไปแล้วก็พักไปแล้วก็พักครับรอบบ่าย มาจริงๆตอนค่ำครับ
อืม
ได้
โอเคค่ะ ดุมสีดุม ดุม ดุม
พี่มีเพลงไหมาให้ฟัง
ไหน
พี่เขียวไปตรงนอนกัน มา รถจะชนเรานะ
ฮัลโหลครับผมสองคนว่างกันหรือเปล่าครับ
คะ
น่าจะไม่ว่าง
ครับผม
จะรบกวนแบบ อัด อัดคลิปให้ทางกรมตำรวจนิดนึงสละเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับ
อัดคลิปอะไรคะ
เป็นการสอบถามความรู้จากกรมตำรวจกับประชาชนครับผม
อ่ะ ความรู้ไม่ค่อยมีเลยค่ะ
ว่างหรือเปล่าครับ โอ้ มันมีในไกด์บุ๊กนะ
คำถามมีสาระไหมคะ
สาระครับผมวันนี้สาระเลย
ถ้าสาระหนูน่าจะไม่เหมาะค่ะพี่เขียวน่าจะเหมาะกว่า
แล้วถามถามคุณผู้ชายก็ได้ครับคุณผู้ชายว่างหรือเปล่าคุณผู้ชายได้ทำงานดำบ่อย
ครับ
โอเคพร้อมไหมน้อง
คำถามคำถามประมาณไหนบ้างครับ
เกี่ยวกับการทำงานดำเนี่ยครับอ่าครับ
อ๋อได้ครับ
อันนี้จากกรมตำรวจ Watch Universal นะครับคุณผู้ชายคุณผู้ชายรู้ไหมว่าการที่คุณผู้ชายไปทำงานดำเนี่ย แล้วทำการหลบหนีโดยไม่ร้อยตำรวจนับเวลาคุณผู้ชายจะโดนโทษอะไรบ้างและโดนตัดสิทธิ์อะไรบ้างครับผม
โอ้โหไม่ได้อ่านด้วยซ้ำไป
โดนจับครับ
เออถูกถูกถูก
ครับ แล้วคุณผู้ชายจะโดนตัดสิทธิ์อะไรบ้างครับถ้าคุณผู้ชายไม่รอให้ตำรวจนับวิก่อน
ไม่รู้ครับ
อ่า
เทคสองวะ
เนี่ยครับคุณผู้ชายจะโดนจับแบบไล่แบบไม่มีเวลากำหนดนะครับแล้วก็จะโดนตัดสิทธิ์เทคสองนะครับผม
อุ้ย
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากที่สละเวลาครับผม
คำตอบโดนใจมากเลยโดนจับ
ขอบคุณครับ
ครับผม หาคนต่อไป
โดนใจมากเขียว ถูก
เดี๋ยวพูดสาระเดี๋ยวมันจะรู้สาระเกินไป
โดนจับแต่ถูกแล้ว
พี่ชาลีมากับใครครับ
ฮะ
มากับใครครับพี่ชาย
คุยกับมิเกลไปก่อนที่
อ๋อโอเคครับ
มากับใครอะดุน ลุงมากับใครคะ
มากับ
มากับลูกค่ะ
อ๋อ ลูก โอเคค่ะ
อ้าวลูกเหรอ
เอ๊ะฮะ
ลูกเหรอ
ไม่ใช่เหรอ เอาเราตกลงกันลูกไม่ใช่เหรอ
เอาแล้ว
ไม่ใช่
เอาเหรอ อ๋อ แล้วไม่ตอบเขาล่ะ
กับความเราเราฉาน
เออพอดี จะให้พูดว่าอะไร
จะไปรู้ไหมล่ะ
อ้าว คืออะไรลุง
ลุง ลุงคุยกับเขาอยู่ ไม่ใช่ลูกจ้ะ
<coughs>
อย่าบอกไอ้นุ้งนะ
แล้วเมื่อกี้อะไรลูกคืออะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าแค่ เขาแค่เขินอะ
ไม่เขาเขาบอกว่าถ้าใครถามก็บอกว่าเป็นลูกค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
เอ้า
โอ้
เมื่อกี้ยังเพิ่งนัดกันอยู่เลยอ่ะ
แล้วจะบอกหมดทำไมล่ะ
แล้วแล้วพี่โอเคเหรอคะที่เขาบอกแบบนั้นเหรอ
โอเคค่ะเพราะว่าลูกเขาดุมากเลยอะ
อ่า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดหมด
ลูกสาวเขาดุมากไม่ไหวค่ะ หนูกลัว
เอาไปนว่าคุยคุยกันอยู่ลุงคุยกับเขาอยู่
ไม่ใช่
ฮะ
เขียว
พี่พี่ชาลีร้องเพลงเพราะไหมครับ
เพราะมากค่ะ
อย่าตอบแบบอ้ำอ้ำอึ้งดิ เนี่ยเขายิ่งสงสัยเขาอีก
เพราะมากเพราะที่สุดค่ะ
เขียวจำคนนี้ไม่ได้ใช่ไหมที่พี่เคยบอก
หนูหนู หนูแกล้ง
อะไรอะยึกยักอะไรกันอะ
พี่เขียวจะจำได้เหรอคะลุงพามากี่คน
อุ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยว มีแค่คนเดียว
อ้าววันก่อนก็ได้ยินมาแบบนี้แปลก
ไม่ใช่ไม่ใช่มิเกลไม่ได้อยู่ใน ในเหตุการณ์นั้นเขียวอยู่ใช่ไหมเขียว เขียว
พี่เขียวไปกันเถอะค่ะ
อะไรนะครับ เจอกันแล้วครับพี่
ใช่ใช่ไหมเขียว
พี่เขียวไป
เขียวอย่าพึ่ง
ได้ครับ
กันค่ะไป
นี่ไงที่ชื่ออาซึนะที่บอกวันนั้นไง
ไป อ๋ออาซึนะ อ๋อผมจำได้แล้วพี่
เออใช่ไหมวันนั้นน่ะที่เราคุยกันอ่ะ
ที่ไปฟาร์มอีเทอร์ใช่ไหม เดี๋ยวพี่เจอกันครับพี่
<laughs> ไอ้เขียว
ดูบ้านเขาแตก
สวยจ๋า
บ้านแตก พี่เขียวไปทำเขาระวังโดนเองนะ
โอ้
อุ้ยรีบไปแก้เลยเหรอคืออะไรเนี่ย
ล้อกันเล่นนะครับ
ๆอ่ะ
เป็นการล้อกันเล่นครับ
เราก็เล่นเราก็เล่นเราก็เล่น
อ่ะ
อันนี้คืออะไร คือกลัวเหรอฮะ คือกลัวเหรอรีบไปแก้ข่าวให้เขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสร้างความร้าวฉานครับ
คืออะไรเขาสร้างความร้าวฉานอะไร
ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปสร้างความร้าวฉานให้กับเขาครับ
คืออะไร คือพี่กลัวทำไม ถ้าพี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพี่จะกลัวเพื่อ
เอาครับ ไปล้อกันเล่นครับเดี๋ยวเขาทะเลาะกันครับ
อืม กลัวดิ